บ้าน
ทิ้งของเราพังไปเลย
ข้างหน้ามีซอย
เฮ้ย โอ บี เอส กูอัดอยู่ไปเลย
เฮ้ย
อ๋ออัดอยู่ฮะ
Wait a minute. Who are you?
โอ้ย มึงพาใครมาเนี่ย
กูไม่ได้พาใครมามันเดินมาหากูกูตัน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 
Messi, encara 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 Messi.
โอ้ใคร ชนะ
โอ้ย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 
เอาเอาเอา
ลูกหลง
Peter, hang in there.
โอ้ยโอ้ย
มาครับวันนี้พวกเราจะไปทำอะไรกัน
อ่าวิ่งเปิดแมปหาปวกฆ่าปวกครับ
ไปเรื่อย
แล้วก็ทำชุดเม็กซิโกให้กัน แล้วก็หาชุดใหม่ที่สาม
เม็กซิโก
มึงแพ้อะไร
แอปสแตป
พ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
สแตปกับ
ต้องหอก
กูละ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  ลำกูลำกูลำ
เอ้
สวยเพื่อน
ย
ใจก่อน ไม่สู้อะไรสัก
ทำไมเวสโตนจึงหมดวะ
อ๋อ
Mountain's surprisingly not terrible.
Meanwhile.
หาไม่ใช่กัน
คิดว่าได้ได้โอกาสไปตีใกล้ๆเปล่าถ้าถ้าได้ก็ลองใช้ดูก็ได้นะ
ได้กูใช้บ่อย
กวนตีนขมับแม่ง
อุ้ย
อุ้ยอะไรอะ
เฮีย
เอ้ยต้องการระเบิดแพ็คเลยไหมเอาระเบิดเลยไหม
เอาเลยเหรอ
ระเบิดได้นะไหมเอาวะ
เอามาดิ
เปิดตรงไหนอะ
สามี
เนี่ยมีอีกลูก
เอาดิ
เอาเลย เดี๋ยว อ๋อรอดว่ะเออ ครับกูเจ็บทุกรอบเลยเฮีย ก็แปลกๆว่ะชิบ ชิบหายแล้วว่ามันเลเซอร์แล้วมันวิ่งวนได้เลย
โอ้ยยองบอส
And what else is new?
เฮ้ยตัวเฮียอะไร
เฮ้ยเอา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 ตัวนี้ก่อนตัวแดงก่อน
โอ้ยมึงช็อตช็อต โอ้ตีไม่เข้าเลย
มันก็ติดที่เพื่อนต้องใช้
ค้อนต้องค้อนต้องค้อน
กูใช้ขวานเพื่อนกู โอ้ยแรงแรงแรง
คอนแทคนี้มันแค่เบิร์ด
อุ้ยเกือบตายเกือบตาย
ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ไม่เก่งไม่เก่งแค่นี้ไม่เก่ง ไอ้ลูกน้องมาลูกน้องเอาลูกน้องก่อนลูกน้องก่อน
มันเรียกลูกน้องมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย what the fuck ย่อเทอร์เนอร์เทอร์เนอร์
ว่าแล้ว
กูเทอร์เนอร์หมด
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยกูล้มเพื่อนกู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 ล้มเลย โอ้โหไม่ได้เอาเปิดชุบไปกันมาด้วยโอ้ยเยี่ยมบอล เอือหมด
หมด